นี่ครับ รูปของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ คนที่มาเปลี่ยนจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาเป็น ศาสนาพุทธพระเจ้า สุริยะวรมันที่หนึ่ง ท่านจะสร้างมาใน ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู จนมีการมาบูรณะเปลี่ยนใหม่โดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จึงมาแปรเปลี่ยนเป็น พุทธศาสนามหายานนะครับ ขออนุญาตเข้าสถานที่นะครับ เรามาเยือนเมืองโคราช ปราสาท พิมาย สวัสดีครับทุกคนครับ นิยมชมทุ่งวันนี้เรา พามาเที่ยวปราสาทขอมโบราณ ที่ปราสาท พิมายนะครับทุกคนครับ นี่ครับขออนุญาตเข้าสถานที่ ประวัติศาสตร์เมืองพิมาย ไปดูกันว่าจะอลังการสวยขนาดไหน นี่ครับทุกคนครับ ไปดูด้านนี้ก่อนครับ ประวัติศาสตร์พิมาย สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบหกในฐานะ เทวสถาน ศาสนาพราหมณ์โดยกษัตริย์ ขอมในสมัย พระเจ้าชัย พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง และได้ รับการบูรณะใหม่ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ให้เป็นพุทธสถาน ในนิกายมหายาน ต่อมา ได้ รับการขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และได้บูรณะโดยกรมศิลปากร และรัฐบาลฝรั่งเศส จนกระทั่งเปิดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ พิมาย อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบสอง ครับทุกคนครับ ประวัติคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เป็นปราสาทขอมนะครับทุกคนครับ ขอมไม่ใช่เขมรนะทุกคนครับ ขอมคือเป็นกลุ่มคนขอมโบราณ ไม่ใช่เขมรปัจจุบันนี้ นี่ อันนี้คืออะไร พับพลา เปลื้องเครื่องอ๋อเป็นลักษณะเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใน ภายในอาคารแบ่งออกเป็นสองห้องตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ภายนอกปราสาทพิมายสันนิษฐานว่าใช้สำหรับเป็นที่พักเล็ก ในการเดินทางและ เตรียมพระองค์ ของพระมหากษัตริย์หรือเจ้านาย ชั้นสูง ยามเสด็จประกอบพิธีทางศาสนาภายในปราสาทพิมาย สร้างขึ้น ในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกนี่ ร่วมสมัยเดียวกับปราสาทพิมายนะครับนี่ เป็นที่พูดง่ายๆคือเหมือนที่เปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับนะ นี่
ถ่ายรูปกันอยู่เข้าไปไม่ได้ก็เลยแบบว่า
ประมาณนี้ครับทุกคนดูภายในครับ ปราสาทหินพิมาย ที่เมืองโคราช เราไปฝั่งไหนกันก่อน เป็นปราสาทหินนะครับนี่ นี่ มีหน้าต่างด้วย เมื่อก่อนก็ ต้องมีหลังคา น่าจะ พังลงมาหมดแล้ว ศตวรรษที่สิบหก มันกี่ปีมาแล้วล่ะนี่ดูครับโอ้ ปัจจุบันนี้ก็ศตวรรษที่ เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเอ็ดเหรอโอ้โหภายใน เราเดินรอบๆก่อนแล้วกัน ขอม ไม่ใช่เขมรนะบอยนะนี่อย่าไม่ขี้ตู่นะ มันต้องมีหลักฐานมีวันที่เวลาพศไหนสร้างขึ้นตอนไหนใครสร้าง ไม่ใช่ขี้ตู่เอาเหมือนบอยนะบอยนะ อะไรก็โยนไปถามที่กำแพงปราสาท ที่เขมรหมด อันนี้มันอยู่ที่ โคราชนครราชสีมาเพราะปราสาทพวกนี้จะมีอยู่ทั่วภาคอีสาน อยู่ ปางสามยอดที่ ลพบุรีก็มี ที่สุรินทร์ ที่ยังมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ก็มี ที่อุบล ที่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ก็ปราสาทพนมรุ้งอันยิ่งใหญ่ ที่สารคามก็มี ร้อยเอ็ดก็มีสารคามก็จะมีกู่สันทรัตน์ ที่เราเคยไปเที่ยวมาใกล้ๆพระธาตุนาดูน นี่ใหญ่มากเหมือนกันครับ โอ้ อันนี้ สันนิษฐานว่าจะเป็นที่ สำหรับ พระมหากษัตริย์มาถึงแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าประมาณนั้นละเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะ เข้าไปเคารพในตัวปราสาท นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปราสาทนะครับ เป็นที่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไร แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนจะเข้าพิธีทาง ศาสนา นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เพราะเดิมทีเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู ค่อยมาเปลี่ยนเป็น ชัยวรมัน มาเปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนครับ ขออนุญาตเข้าไปดูด้านใน ปราสาท ขอมโบราณนั่นเอง นี่ก็มี ห้อง สองห้อง หนึ่งห้องสองห้อง สามห้อง อุ๊บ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  นี่ต่างด้วยอู้น้ำท่วมน้ำท่วม นี่ ทุกคน จะประมาณนี้ นี่น่าจะมาใส่ใหม่ คงเหล็กมาใส่กัน ไปต่อไม่ได้แล้วมั้ง น้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวปราสาทพิมายจริงๆ นี่นะครับนี่โอ้ นี่ อีกห้องหนึ่ง นี่ครับ อ๋อที่รอบรอบรอบห้อง นี่ ประตูเข้าทางนี้อีก ประตูเข้าหรือประตูออก รอบๆก็จะมี เป็นหิน ทรายนี่ครับนี่ ปราสาทหิน โอ้ใครมีบ้านอยู่ใกล้คงสุดยอดเลยครับนี่ รถโบราณสวยมากด้วย เดี๋ยวเราลงลงไปดู ตัวปราสาทอีกทีนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวปราสาทกันเลยครับทุกคนครับ ฟึม นี่ ตัวปราสาท จริงๆก็จะอยู่ นี่ครับ สายมือของเรานี่เอง อาณาบริเวณก็ ไม่กว้างเท่าไหร่เพราะอยู่ในเมืองเลยนะครับ ล้อมรอบไปด้วยเมือง ที่ก็จะต่ำหน่อย นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ ตัวปราสาทนะครับนี่ โอ้ ไปเราจะไปฝั่งนี้ก่อน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่กำเนิดมาจากอินเดียเช่นเดียวกับศาสนาพุทธเรา ห้าม ปีนป่าย เราไม่กล้าไปอย่างนั้นเราจะไปทางใหม่ดีกว่าอันตรายห้ามเข้า นี่นะครับ นี่ดูความยิ่งใหญ่ของปราสาท นี่ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือศาสนา ต้องขอนะครับ จุดธูปจุดเทียนเรากราบไหว้ขอเซ่นไหว้ เอาม้าร้อยตัวช้างร้อยตัว ถ้ายังไม่ได้ก็เพิ่มขึ้นเป็นห้าร้อยตัว เพื่อความสำเร็จ พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์จะได้ก็ต้อง ลงมือลงแรงจัดการเอาเอง ท่านก็เลยมาสร้างศาสนาใหม่ ไม่ต้องไปพึ่งพาอ้อนวอน เทพเจ้าบนท้องฟ้านู่นไม่รู้ เขาจะช่วยเราได้หรือเปล่า แต่เราทำด้วยมือเราเอง ยังมีสิทธิ์มีหวังที่จะ ได้นะครับ ไม่ต้องกราบไหว้อ้อนวอน ขอ นั่นแหละถ้าใครไปจุดธูปกราบไหว้อ้อนวอน นั่นแหละเราจะเข้าข่าย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วครับไม่ใช่ศาสนาพุทธเรานะครับหลุมบรรจุวัตถุมงคล ภายในพบแผ่นทองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวนแปดแผ่นมี การ ตอกลวดลายเป็นลายดอกบัวแปดกลีบหมายถึงมงคลแปดประการเพื่อ เป็นสิริมงคลแก่ อาคารกิ่งก่อสร้างนอกจากนี้ยังพบเม็ดพลอยสีขาวและสีแดง ปนอยู่กับแผ่นทองด้วยปัจจุบันเก็บรักษาและแสดงจัดอยู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายนั่นเองครับทุกคนครับเอาไปดูด้านในกันต่อเลยไปครับทุกคนครับ ดูความยิ่งใหญ่โอ้ สวยมากครับทุกคนครับแต่ละทิศละทาง นู่นครับทุกคนครับ อู้นี่ ดูครับ ความยิ่งใหญ่ของ ปราสาทหินพิมายนะครับทุกคนครับ นี่ครับ ตรงนี้อันตรายห้ามเข้า ตอนนี้เราก็จะเดิน รอบๆก่อนทุกคนครับ บนขวา ปรางประธานก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาวมีส่วนประกอบที่สำคัญด้าน คือด้านหน้าเป็นมณฑล ที่เชื่อมต่อกับ เรือเรือนธาตุโดยมีฉนวน ขั้นส่วนฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมหันหน้าไปทางทิศ ใต้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ภาพสลัก รอบปราสาท เป็นภาพเล่าเรื่อง ราวรามเกียรติ์ ยกเว้นด้านทิศใต้สลักเป็นภาพพระ ศิวะ นาฏราช ศิวะก็ต้องไปทางศาสนาพราหมณ์นะครับรามเกียรติ์ก็เช่นกัน ภายในปราสาทเป็น ภาพสลักเกี่ยวกับพุทธศาสนาลัทธิมหายาน อย่างที่อ่านเบื้องต้นครับแรกๆก็จะสร้างโดยพระเจ้า สุริยะวรมันที่หนึ่ง ท่านจะสร้างมาใน ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู จนมีการมาบูรณะเปลี่ยนใหม่โดยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จึงมาแปรเปลี่ยนเป็น พุทธศาสนามหายานนะครับ นี่ ยิ่งใหญ่ อลังการมากครับโอ้ไม่ใช่หินทรายแดงเป็นหินทรายขาว โอ้ นี่ครับทุกคนครับ ดูความยิ่งใหญ่ นี่ ดูไว้บอยดูดู ไม่ใช่เรา ไปลอกเลียนเขมรเราสร้างก่อนเขมรอีก เราสร้างแต่ศตวรรษที่สิบหก นะครับสร้างก่อน นครวัดเมืองนครธมที่เขมรด้วย คนเขมรคือคนเข้ามาอยู่ภายหลังนะครับ เมื่อก่อนเป็น ขอม พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง เป็นคนสร้างเนี่ย ไม่ใช่อะไรเป็นปูนเป็นปราสาทแล้วก็จะเป็นของ เขมรหมดเลยไม่ใช่นะบอยนะ หมอยเข้าใจสมัยนะไปหาอ่านประวัติด้วย นี่กรมศิลปากรแล้วเขาก็ได้มาร่วมมือกับ รัฐบาลฝรั่งเศส ทำไมต้องเป็นรัฐบาลฝรั่งเศสเพราะว่า ฝรั่งเศสมายึดครองเมือง เขมร ยาวนาน ของทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ว่าเป็นของ ใกล้เคียง เพราะเขาเป็นประเทศมหาอำนาจ ฝรั่งเศสก็เลยตึง เพราะบางอย่างฝรั่งเศสเอาไปเก็บไว้ นี่ บางสิ่งบางอย่างฝรั่งเศสก็เอากลับไปเก็บประเทศ ของประเทศตัวเอง ทีนี้ฝรั่งเศสก็เลย ขี้ตู่ จริงๆแล้วนี่ พระเจ้าชัยวรมันเป็นคนโคราชนะครับเป็นคนไทย เดี๋ยวเขาขออนุญาตเข้าไปดูภายใน ตัวปราสาทนะครับทุกคนครับ เราเข้าจากด้านหลังได้ไหมนี่หรือ หรือเราจะเข้าด้านหน้าเลยดีกว่าเปลี่ยนเดี๋ยวไปเข้าด้านหน้า ดูรอบๆเลยก่อน เสาตรงนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับ เราก็มารีบๆผ่านมาจากสารคามผ่านโคราชก็เลยแวะ มาเยือนหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเข้าได้มั้งเนี่ย ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย เข้าด้านข้างเลยก็ได้ครับ รูปของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ คนที่มาเปลี่ยนจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาเป็น ศาสนาพุทธ นี่นะครับ เพราะตัวปราสาทจริงๆพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งเป็นคนสร้าง มาบูรณะใหม่โดย พระเจ้าชัยวรมัน พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายนะครับนี่ ก่อนที่จะเปลี่ยน มาเรื่อยๆจน ฝรั่งเศสยึดครองแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเขมรในปัจจุบันนี้ครับทุกคนครับ นี่เข้าใจตรงกันนะบอยนะ นี่ โอ้ ดูความยิ่งใหญ่ ไปทุกคนก็ดู ความสวยงามความยิ่งใหญ่อลังการ เราคงเดินไปไม่ได้ทั่วเพราะว่า ฝนจะตกดินมันจะเลนมันก็จะเดินไปในไม่ทั่วถึงบางที่เขาก็มันอันตรายเขาไม่เข้า นะครับ ตรงนี้ก็ยัง ปางหินแดง ก่อสร้างด้วยหินทรายสีแดง ตรงข้ามกับเมื่อกี้นะครับสองฝั่งซ้ายขวา ก่อสร้างมุกยื่นเหมือนกัน หอพราหมณ์อ๋อน่าจะเป็นพราหมณ์พราหมณ์พักอาศัยเป็นเป็น ผู้นำทางศาสนาอย่างนี้นะครับเหมือนพระก่อนจะทำพิธีก็ต้องมีผู้ทำปัจจุบันไทยเราก็ยังมีนะครับพราหมณ์ทำพิธี จะลด นางขันแรกหนาขวัญก็ยังมีพราหมณ์นำพราหมณ์กับพุทธทำร่วมกัน พอดั้งเดิมจริงๆศาสนาก็ เป็นของพระพุทธเจ้าก็ถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก่อน พิธีก็ คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้น ต้องไปกราบไหว้อ้อนวอน มากอย่างนั้นครับแค่เป็น กำลังใจ เหมือนสมัยก่อนที่ออกรบหรือจะเราจะขึ้นบ้านใหม่ทำบุญอะไรก็ กราบไหว้พอเป็นพิธีเพื่อสบายใจนะครับ ไม่ใช่กราบไหว้เพื่อจะเอา เอานู่นเอานี่ให้ได้ดังใจ ไม่ได้ครับ ต้องทำเอง ตอนนี้ก็อากาศ ร้อนเลยครับทุกคนครับ ร้อนเลย ขนาดเมื่อกี้ผ่านมาฝนตก ตอนนี้ร้อนแล้ว นี่ทุกคนครับ เราก็จะ เดินทางออกจากปราสาท โอ้ดูความยิ่งใหญ่ เดินเหนื่อยจนมือสั่นเลยครับ จับกล้องเหนื่อยเลย เราเดินออกไปด้านนอก หน้าบริเวณก็ กว้างนะครับนุ่นกำแพงล้อมรอบ ยิ่งใหญ่ อลังการเหมือนกัน สุดยอดมากนะครับ แต่เราจะไปทั่วไม่ได้มัน ดินมันเลน นะครับ
คุ้นๆเหมือนเคยไป
นี่
ชื่อมันแบบว่าดูไม่ดีแต่จริงๆแล้วมัน
ไปครับทุกคนทีนี้เราก็ได้เวลาเดิน ออกจากตัวปราสาทผ่าน ผ่านเขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า ชาลาทางเดินนี่ครับนี่ นี่เข้ามา นี่ครับทุกคนครับเราก็จะเดิน มี ทั้งที่ พราหมณ์อยู่แล้วก็ที่ ปรางที่พระมหากษัตริย์เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะเข้ามาสู่ตัวนี้แล้วก็เดิน เข้าไปทำพิธีสองสองปางนี้ก็จะเป็นที่พราหมณ์พราหมณ์อยู่ปางสีแดงกับปางตรงนี้ชื่ออะไรเลยเมื่อกี้นี่ ปางก็จะเป็น เหมือนพระทุกวันทำพิธีก่อนจะเข้าไปในตัว กราบไหว้ในตัวปราสาท แล้วอีก หอปางนี้ปางที่พระเจ้าชัยวรมันที่ เอารูป ทำเป็นรูปท่านมาวางอันนี้ก็จะเป็น ปางทรายแดงที่พราหมณ์อยู่ รอทำพิธี ทางศาสนาให้กับ พระมหากษัตริย์ นะครับ เพราะการเดินทางมา กราบไหว้สักการะ นี่ครับ โอ้ เสาใหญ่ยิ่งใหญ่มาก นี่ครับ ผ่านมาน่าจะเป็น พันปีหรือเท่าไหร่ เพราะปราสาทนครวัดนครธมมันเจ็ดแปดร้อยปี อันนี้สร้างก่อนให้พันปีก็เก้าร้อยปี ใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกทีนะครับตอนนี้ไม่ได้อ่านข้อมูลเลยลืมคร่าวๆเอา ศตวรรษที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับนี่ซุ้มด้านนอก ค่าเข้าชมก็ไม่แพงนะทุกคนครับยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ทุกคนครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล นี่ครับทุกคนครับ นี่เหมือนที่เขาทำเมื่อกี้นี่ ด้านบนนะครับ น่าจะมีการไล่ลำประมาณนั้นนะครับทุกคนครับ ไป นี่ จำลองว่าเป็น พญานาคนะครับนี่ อืม นี่ ไป คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับทุกคนครับ ร้อนเหนื่อยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ยังไงก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง นิยมชมทุ่งนะครับทุกคนครับวันนี้พามาเที่ยวชม ปราสาทขอมโบราณ นะครับทุกคนครับ ความยิ่งใหญ่อลังการสมัยก่อน ก็ทำได้ยังไงนะครับเราสร้างบ้านหลังหนึ่งหลังเล็กๆก็ต้องหลายบาทนี่อยู่ที่ ใช้แรงงานคนจะเท่าไหร่ตัวนี้คือ ที่ เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเพื่อจะเข้าไปสักการะ ในตัวปราสาท เอาแล้วทางออกอยู่ไหนเดินจนเลยโอ้ตรงนี้ทางตรง ออกทางนี้ครับนี่ อ๋อศูนย์ข้อมูลจะอยู่ตรงนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดู แนะนำทุกคนนะครับก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวให้มา อ่านประวัติ คร่าวๆตรงนี้ก่อน เพื่อจะมี แนวทางความรู้ นี่ครับข้อมูลอุทยานก็อยู่ตรงนี้ใครเข้ามาเที่ยวมาอ่านก่อนเพื่อจะรู้ ประวัติเบื้องต้นนะครับทุกคนครับ นี่พระเทพก็เสด็จมา นี่ตรงนี้ครับนี่ เข้ามาหาข้อมูลตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปเที่ยว ขออนุญาตถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณครับ นี่ใครที่จะเข้าไปเที่ยวในปราสาทต้องเข้ามาดูตรงนี้ก่อนเราจะได้ ได้ความรู้นี่ดูดูรูปภาพ ด้านบนเพราะเราไม่มีโดรนมา บินนี่พระเทพก็เสด็จมา ตั้งแต่ปี สองห้าสามสองสมัยที่เป็น ขึ้นเป็นอุทยานเปิดอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับเทพเสด็จมา ดูจากรูปเดิมๆที่ ผุพังสลายมาแล้วก็มาเดิมที่เป็นอย่างนั้น ก็ต้องมาบูรณะใหม่ นี่ คำว่าพิมายน่าจะเป็นคำเดียว กับคำว่า วิมายะ ที่ปรากฏอยู่ในจารึกที่พบที่ปราสาทพิมายจากสภาพภูมิภูมิศาสตร์ที่ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์แม่น้ำมูล นี่นะครับทุกคน ประวัติยุคสำริดลาว สามพัน ปีมาแล้ว ยุคเหล็ก สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นี่ครับนี่ นี่ ดูความยิ่งใหญ่อลังการ ให้ข้อมูลความรู้มาดูจากตรงนี้ก่อน จะเป็นพิกัดที่บอกปราสาท ประตูเข้าประตูผี นี่ประตูหินประตูชัย คู เมรุพรหมทัต สะขวัญ สะปรุงสะแก้วนี่สะเพลงมีมีเป็นจุดบอกทุกอย่างนะครับพี่สำหรับตัวปราสาทนี่เราก็มาดูว่าจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามคืออะไร ใครมีเวลาก็เข้าไปหาดูข้อมูลได้ครับ พอเรามาแบบรีบๆนี่ รูป พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดจำลองที่เราเข้าไปดูมาเมื่อกี้จากปางนี่ครับนี่ ปางเข้าไปแล้วมันจะอยู่ขวามือเข้าไปก็อยู่ปางนี้ นี่นะครับนี่ นี่จากหลักฐานที่พบเมื่อกี้เนี่ยไหนล่ะ ที่ไล่ลำเมื่อกี้อะ ไม่เห็นนะ อันนี้ก็เป็นทับหลังภาพ พุทธวัตร พุทธประวัติ ตอนมารผจญ อันนี้ทับหลังภาพ พระวัชรสัตว์ พระพุทธรูปปางนาคปก นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าบันสลักภาพพระ วิ พระศิวนาถ นะครับนี่ด้านใน อากาศก็จะร้อนนิดหน่อยนะครับ นี่ชัยวรมันที่เจ็ด นี่ ประติมากรรมจำลอง พระภัยพัชรคุลุ อ่านถูกไหมเนาะนี่ นี่นะครับทุกคนครับนี่ ประวัติมีให้อ่านให้ครบแต่เรา คงไม่ครบก็ไปอ่านดูใน Google อีกทีครับ ตอนนี้เรารีบ ที่จอดรถก็ไม่มีเราก็ต้องจอดข้างนอก ให้ลูกน้องรออยู่ในรถคงรอนานแล้วไปครับทุกคนครับที่นี่ ขออนุญาตกลับนะครับ ไปแล้วทีนี้กลับจริงๆแล้ว มาแบบรีบๆจริงๆไปครับทุกคน ยังไงก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับทุกคนครับ ไปแล้วทีนี้ไปจริงๆแล้ว